สวัสดีลูกค้า Gclub-bet ทุกท่าน วันนี้ทางเว็บไซต์จะมาแนะนำวิธีการเล่นเกมสล็อตออนไลน์ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการเล่นน้ำเต้าปูปลาออนไลน์ ให้ลูกค้าติดตั้งโปรแกรม GClub ลงบนคอมพิวเตอร์ของท่าน ถึงจะสามารถเข้าเล่นเกมน้ำเต้าปูปลาออนไลน์ได้ หลังจากที่ลูกค้าติดตั้งโปรแกรมเล่น GClub เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้ากรอก Username และ Password จากนั้นทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้ลูกค้าคลิกไปที่โซนสล็อต เมื่อเราเข้าสู่ห้องเกมสล็อตของ GClub เรียบร้อยแล้ว จะมีเกมสล็อตหลายเกมให้คุณเลือกเล่นเดิมพัน แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างและอธิบายวิธีการเล่นเกมสล็อตอย่างเกมสล็อตปลาทองกันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเกมสล็อตปลาทอง เรามาทำความเข้าใจในส่วนต่างๆของหน้าจอกันค่ะ ตัวเลขข้างบนคือหน้าจอแสดงยอดเครดิตทั้งหมดของเรา ช่อง bet เป็นจำนวนเดิมพันทั้งหมดของเรา ช่อง win คือช่องแสดงยอดเงินที่ได้รับในแต่ละการเดิมพัน ช่อง Max Line คือช่องแสดงลายทั้งหมดในการเล่นที่เราเลือก ปุ่ม auto คือปุ่มเล่นอัตโนมัติในการหมุนสล็อต โดยมี limit ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งในการหมุน ปุ่มลายคือปุ่มเลือกจำนวนเส้นลายในการวางเดิมพัน ปุ่ม line bet คือเลือกเดิมพันหนึ่งลายต่อหนึ่ง bet ปุ่ม Max Bet คือปุ่มจำนวนลายทั้งหมดในการเดิมพัน ปุ่ม Spin คือปุ่มเริ่มการหมุนสล็อต ตัวเลขจุดสองศูนย์คือปุ่มเลือกการแปลงค่าเครดิตของเราซึ่งมีดังต่อไปนี้ จุดสิบ จุดยี่สิบ จุดห้าสิบ คือการคูณจำนวนเงินของเราเพื่อแปลงค่าเครดิตในการเล่นสล็อต หนึ่งเท่าคือจำนวนเต็มของเครดิตของเรา อัตราการจ่ายของเกมสล็อตปลาทอง อัตราการจ่ายของเกมสล็อตออนไลน์จะแตกต่างกันที่รูปลักษณะและโบนัสของเกมนั้นๆ โดยอัตราการจ่ายของเกมสล็อตปลาทองจะอยู่ในเครื่องหมายคำถามทางด้านล่างซ้ายมือ ท่านสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดอัตราการจ่ายและโบนัสของเกมนั้นๆได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้าทำความเข้าใจเกี่ยวกับกติกาและอัตราการจ่ายเรียบร้อยแล้ว ขอให้ลูกค้าเพลิดเพลินและรับโชคทวีคูณกันถ้วนหน้านะคะ Gclub-bet เว็บไซต์คาสิโนออนไลน์ที่พร้อมบริการและแจกโปรโมชั่นที่คุ้มเกินคุ้มให้ลูกค้าแบบไม่อั้น สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์สองหก สามสี่เก้าเจ็ด หรือ ไอ ดี ไลน์ แอท จีคลับ ขีด ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง